ขึ้นครบทุกทีมทุกคนน่ารัก น้องๆเขาดูความแสบของแต่ละคนเต้นกันอะไรกันใดๆแล้วคนโก้ของเราอลิสก็มาตอนจบ นางมาอีกแล้วนางแบบว่า อ่อยผู้ชายจ้า อ่อยสุดหล่อเนาะ <laughs> อ่อยผู้ชายนางอลิส นางไม่ธรรมดานางคนเนี้ยไม่ธรรมดา
เอาส่งต่อสมอบความสุขอีกสักหนึ่งผลงานเพลงกันแล้วกันนะจ๊ะ
ขอเชิญผู้จัดการโรตีสายไหม ครัวตระกูลต่อ และ
สายไหมบูด
สายไหมและหมูแดดเดียว ธุรกิจตอนนี้กำลังเฟื่องฟูและเติบโต และผู้จัดการ ร้าน ขนมอะไรนะ ขนม ใส่ไส้ใส่ไส้แต่ไม่ใส่ไส้
แค่เธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลายมันละลายละลายอยากจะกลืนกินเธอไปทั้งตัวเธอไม่ได้มากับใครใช่ไหมรู้ว่ายังไงเธอชอบอะไรอ่ะบอกฉันเลยฉันจะหาให้เธอฉันไม่ได้รวยเหมือนใครไม่ได้มีเหมือนใครเราแค่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันนั้นมันก็มีแต่รักจริงจะไม่มีวันจะท้อจริง
มันโทษที
ให้เธอบอกให้นั้นเสียใจถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งความกันทำให้หัวใจฉันเปียกหมด ได้มาเจอกับเธอฉันไม่เหลืออะไรเธอจะรับได้ไหมในวันที่ฉันไม่มีอะไรเหลือเศรษฐกิจไม่ดีบ้านดีดีลำบากข้าวยากมากแพงเงินทองไม่พอใช้จะมองกันที่ภายนอกหรือมองกันที่ภายในโปรดมองกันที่ใจมองให้ถึงกัน
ถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นบอกอย่าทิ้งความกันทำให้หัวใจฉันมีหมด
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
แค่เธอเดินเข้ามาก็พอจะรู้ว่าเธอนั้นมองเธอนั้นมองมองมองฉันจนฉันตาเป็นมันจะไม่ได้มาก็ไงฉันมันเดินมาคนเดียวจะมาเอามันนะ อยากจะดื่มลืมคนที่ทิ้งไปฉันไม่ได้รวยเหมือนใครฉันไม่ได้มีเหมือนใครเราแค่อยากจะบอกว่าเราฉันไม่ได้มีเหมือนใครเราแค่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันมันทิ้งไปฉันไม่ได้รวยเหมือนใครฉันไม่ได้มีเหมือนใครเราแค่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันมันมีแค่รักจริงก็ไม่ได้มันแต่ทอดกะทิ ไอ้ใครต้องไปนั่งเสียใจถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นก็จะทิ้งว่ากันทำให้หัวใจฉันมีโบ เดี๋ยวลงมา
ได้มาเจอกับเธอในวันที่ฉันไม่เหลืออะไรเธอจะรับได้ไหมในวันที่ฉันไม่มีอะไรเหลือเศรษฐกิจไม่ดียุคนี้นี่อยู่ลำบากข้าวยากมากแพงเงินทองไม่พอใช้จะมองกันที่ภายนอกหรือมองกันที่ภายในโปรดมองกันที่ใจมองให้ถึงข้างใน
ถึงหน้าตาไม่ดีแต่ก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นบอกจะทิ้งความกันทำให้หัวใจฉันปีปน
ฉันหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันทำเธอจะมีหมดก็ชีวิตตอนนี้ฉันแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งความกันทำให้หัวใจฉันมีหมด
วันนี้มีอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆจากทางผู้จัดนะครับผมที่จะมาเซอร์ไพรส์
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรแขกผู้มีเกียรติ FC ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับผมในงานวันนี้ด้วยนะครับผม ฮะอะไรนะ
ครับผม
เขาบอกว่าใครที่เกิดเดือนนี้นะครับผม
อ๋อเ
ใครที่เกิดเดือนนี้เรามีรางวัลให้
ดือนนี้คือเดือนอะไรครับ
เดือนนี้คือเดือนอะไรครับคุณเต้ครับ
เดือนกันยายน
โอ้ เดือนกันยายน
วันที่ 9 เดือน 9
มึงกับมีสิทธิ์แค่เดือนกันยานั่นแหละมึงบ่มีสิทธิ์กันเขาออกจากผัวเขาดอก
วันที่ 9 เดือน 9 ขอให้ทุกคนก้าวผ่านพ้นทุกปัญหา ขอให้ทุกคนก้าวหน้าไปยังสิ่งที่รุ่งเรือง คิดสิ่งใดให้ได้ปรารถนาสิ่งนั้น Happy Birthday ครับ
อยู่ๆมึงก็มาปรัชญาซะงั้นเลย อยู่ๆก็มีสาระซะงั้นเลย
ชอบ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 เหมือนนั่งดูตลกเลย
โอเคครับผมรอบนี้เดี๋ยวเรามาร่วมร้องเพลง Happy Birthday ด้วยกัน
ครับ
นะครับผมให้กับคนที่เกิดเดือนนี้ทุกท่านครับผมอาจารย์ดนตรียาวไป
Happy birthday to you. Happy Birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday ก็ขอขอบคุณนะครับ พี่ๆทุกคนขอบคุณ
เฮ้ย เดี๋ยว
เป่าแทนใช่ไหม เป่าแทนเป่าแทน เป่าแทนใช่ไหม
ไม่ได้เป่าแทน เป่าเทียน
เฮ้ย กูลืมกูเกิดตุลา
อะไร
เอาจุดใหม่สิอย่างนี้จุดใหม่
พี่ผู้จัดจุดใหม่หน่อย ลืมมันเกิดอีกนึกว่าเกิดตุลานึกว่ามันตุลาแล้วเนี่ย
อ๋อ ที่แท้ก็วันเกิดผู้จัดนี่เอง
ลืมมาดิมันนึกว่ามันเกิดตัวเอง
ขอบคุณพี่อันดราม่าครับ
ดาโมครับดาโม
ดาโมดาโม อันนี้อันดราม่าดาโมอันนี้กูเนี่ยดราม่า
อันดาโมกับนุกดราม่าจุดเค้กในช่วงนี้ครับ
วันเกิดพี่ปายเดือนอะไรพี่ปาย วันเกิด
พี่เกิดไปแล้วน้อง
พี่ปายเกิดเดือนพฤษภาคมนะครับเกิดเดือนกันกับผมนะครับ สำหรับพี่นุ๊กท่านโดนเกิดเดือนตุลาคมเดือนหน้า วูดดี้เกิดเดือนอะไร
เกิดเดือนมีนาครับเดือนหน้า
มีนาเดือนหน้าบ้านมึงเหรอ มันไกลมาแล้ว
กูก็อยากเกิดเดือนหน้าบ้างอ่ะ
ผมเกิดเดือนพฤษภาคมนะครับ ซึ่งผมต้องเรียนเชิญพี่ๆทุกคน ที่อยู่ในนี้นะครับปีหน้าผมจะจัดงานวันเกิดผมจะไม่เป่าเค้กครับ ผมจะเผาบ้านแล้วเป่า เพื่อให้มันแบบยิ่งใหญ่
ทุกคน 2,000 ใน live stream นะครับผมเป็นพยานแล้วก็ด้านหน้าอีกประมาณ 500-600 นะครับเป็นพยาน
เป็นพยานเลยว่าปีนี้ผมเป่าเค้กไปแล้วปีหน้าผมว่ามันเล็กไป ปีหน้าผมจะเผาบ้านแล้วเป่า
มันมีเรื่องใหญ่กว่าวันเกิดอยู่ไม่ใช่เหรอทำไมไม่พูด
มึงอย่าไปบอกเขา
เรื่องใหญ่
กูก็บอกอยู่ว่าปีหน้ากูจะบอกเอง
เรื่องใหญ่หมายถึงธุรกิจที่เติบโตโรตีสายไหมเป็นร้อยร้อยสาขาเหรอครับ
พี่นกเอาผัวครับ
พูดถึงโรตีแล้ว ถ้าไม่อร่อยจริงพี่ปายไม่กล้าสั่งซ้ำสองรอบหรอก
ใครไม่เชื่อไปดูที่บ้านผมก็ได้ครับตอนนี้ก็ยังเหลือเท่าเดิมเลยลากำลังขึ้นแล้ว อะไรครับ
พี่เคยกินเนื้อแดดเดียวของผมหรือยัง
พี่ไม่ชอบกินเนื้อแดดเดียวนะรู้หรือเปล่า
หมูแดดเดียวก็มี
โอ้หมูแดดเดียวเหรอ
ชอบไหม
ไม่
อ้าว ไม่เป็นไรแต่ถ้าเขาสมมติว่าพี่ FC เขาสั่งให้พี่ไปส่งบ้านเนี่ยเอาไหม สมมติว่าพี่ FC เขาสั่งไปส่งบ้านเอาไหม
ก็ฝากบอกพี่ๆ FC ไม่ว่าจะใน live stream หรือหน้าเวทีด้วยนะครับผมไม่ชอบกินหมูแดดเดียวแล้วก็เนื้อแดดเดียวครับโอเค
มันชอบเลี้ยงหมูมันชอบเลี้ยงหมูมันอยากเลี้ยงหมู
ฮะ
มันอยากเลี้ยงหมู
ตอนนี้ผมอยากเลี้ยง ผมชื่นชอบอัลปาก้าเฉยๆแค่ดูมันก็มีความสุขแล้วครับ
มันอยากเลี้ยงทั้งมันพูดว่าอยากมีสักคอกหนึ่ง อัลปาก้ากับหมูเลี้ยงด้วยกัน
พวกพี่อยากจะทำอะไรมันก็เรื่องของพวกพี่แต่ครับ ตอนนี้เค้กไหม้หมดแล้วครับ
อ่ะ
เอ็นดูฝอยทองจังดำปิดปีหมดแล้ว
กลายเป็นฝอยทองชาโคหมดแล้ว
ที่แรกมันก็เป็นฝอยทองนะ
ครับ
เวลาไหม้แล้วมันทำไมเป็นเส้นหยิกๆมันเหมือน
<laughs> แต่ มีงานอะไรทำไหมครับ
เอาล่ะ
เออ
มันใหม่อีหลีกูขิวเหรอเนี่ย
เตะไว้พอนะเตะไว้พอนะ
อ่ะไม่ใช่ไม่อย่าเพิ่งอวยพรสิให้คนที่เกิดเดือนนี้นะครับผมออกมารับเค้กชาโคคนละก้อนนะครับ
มารับครับ มันใหม่ไปแล้วเนี่ยมาเด้อผู้ใด
เอาสิเอางี้ใครเกิดเดือนนี้มารับชิงช้าสวรรค์
เอาชิงช้าสวรรค์อะไรครับเนี่ย
เหมือนมาก
เหมือนตรงไหนวะ
รสหวานรับประทานง่าย
ไอชอบ